สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้วายก็ จะพามาทำ กับข้าวง่ายๆนะคะ แบบบ้านๆเหมือนเดิมนะคะ ไวๆได้มะละกอมาลูกนึงนะคะ ลูกโตๆหน่อยนะคะไวๆก็จะมาทำหนึ่งส้มตำ สองผัดนะคะ อันนี้จะผัดนะคะไวๆจะผัดมะละกอนะคะ ใส่หมูนิดหน่อยนะ อันนี้ทำเบาๆให้หลานนะคะ ส่วนนี้ที่สุกเหลือเนี่ยไวๆก็เอามา ไว้รับทานนะคะ ใส่ ตู้แช่เย็นๆชื่นใจนะคะ เพราะว่าช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะคะ เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวเนาะ ส่วนปลาทอดมีนะ เนี่ยไวๆก็จะ เด็ดเอาส่วนที่หัวเนาะ ที่กรอบกรอบออกนะ แล้วเนื้อไวๆก็จะเอามาทำน้ำพริกป่นนะคะ น้ำพริกปลาป่นเนาะ นี่ไงไวๆเลาะออกมาแล้วนะคะ เอาส่วนหัวที่เป็นเกล็ดอะไรออกหมดนะคะ แล้วก็พริกป่นคั่วเองนะคะพริกป่นคั่วเองไวๆเอาใส่ถุงนะ เผื่อจะได้ไม่กลิ่นไม่ออกไปให้เสียกลิ่นเนาะ เนี่ยนะคะไวๆก็จะได้ ส้มตำนะคะ แล้วก็ ผัดมะละกอ แล้วก็มะละกอ สุกหวานๆนะคะ พร้อมกับปลาย่างนะคะ เราจะทำเป็นปลาป่นปลาแห้งนะคะ เพราะว่าเราทอดแล้วเราไม่ทานไม่หมดเนาะแล้วก็เก็บใส่ตู้เย็นไว้ แล้วก็มาอุ่นอีกทีนึงนะคะ ส่วนตัวนี้ไวๆไม่เอานะคะไวๆจะทิ้งเนาะทิ้งให้ สัตว์ นกหนูอะไรประมาณนี้เนาะ แล้วแต่เขาจะมา กินเนาะ นี่นะคะ ก็วันนี้ก็จะนำแนะนำเรื่องประโยชน์ของมะละกอมากกว่านะคะ ว่าทำได้หลากหลายอย่างเนาะ นี่นะคะ ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ ส่วนปลาร้าเรากำลังต้มนะคะปลาร้าน้ำปลาร้าเรารอน้ำปลาร้านะคะ เราจะ ตำส้มนะคะ เนี่ยตำส้มเราก็ได้กำลังห่ามพอดีนะคะ ส่วนตัวนี้สีสวยไหมคะเพื่อนๆเด็กร้องข้างๆไม่เป็นไรเนาะเขาอยู่กับแม่เขาไม่เป็นไรเนาะ นะคะ ส่วน ผัดเนี่ย ผัดอะไรเขาเรียกอ่ะลืมเดี๋ยว ผัดมะละกอนะคะ ต้องใส่ไข่ด้วยนะคะเพื่อนๆ ต้องใส่ไข่ด้วยนะคะ ถึงจะอร่อยค่ะ นะคะ ผัดแตงก็เหมือนกันนะคะ ผัดแตงถ้าใส่หมูต้องใส่ไข่นะคะ จะได้กลมๆนะคะ บางคนก็ไม่ชอบเนาะว่าจะใส่ไข่ แต่การใส่ไข่เข้าไปเนี่ย จะทำให้ ชูรสได้ดีนะคะ จะมีความเข้มข้นนะคะเพื่อนๆ แต่ก่อนไวๆชอบขูดนะคะมะละกอตอนที่นำไปผัดเนาะแต่ทีนี้ว่าเส้นที่เราจะโขลกจะตำส้มเนี่ย มันจะคล้ายๆกัน ก็เลย ทำมันเป็นชิ้นนะคะ เพราะว่ามะละกอห่ามเนี่ยจะสุกง่ายนะคะเพื่อนๆ เหมือนกับฟักทองนะคะ แต่เนื้อจะ ค่อนข้างจะแข็งกว่าฟักทองนะคะ นี่นะคะ ก็แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆ แนะนำอาหารประโยชน์ของมะละกอให้ชมนะคะ คลิปนี้ก็ขอบคุณนะคะ ที่รับชมรับติดตามไวๆตลอดเนาะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะคะ บ๊ายบายค่ะ